สามสิ่งนะครับที่นาร์ซีซิสต์ต่างจากสุภาพบุรุษนะครับสำหรับใครหลายคนนะครับที่กำลังมองหาคู่ชีวิตหรือกำลังคบใครอยู่นะครับวิธีหนึ่งครับที่จะให้สังเกตครับก็คือสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าการที่คบกับผู้ชายนาร์ซีซิสต์ครับซึ่งอันตรายมากในความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ตรงข้ามกับนาร์ซีซิสต์ก็คือเป็นผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับและเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนนาร์ซีซิสต์หรือคนไหนสุภาพบุรุษจริงๆมีข้อสังเกตหลายอย่างวันนี้ผมเอามาสามอย่างครับข้อที่หนึ่งครับนาร์ซีซิสต์เนี่ยจะชอบโทษคนอื่นนะครับเวลามีปัญหาแล้วก็สุภาพบุรุษจะรับผิดชอบนะครับหมายความว่าถ้าเป็นสุภาพบุรุษจะรับทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นนาร์ซีซิสต์เนี่ยเรื่องดีเขาจะเอาไว้กับตัวถ้าเรื่องไม่ดีเขาจะโทษให้คนอื่นป้ายสีให้คนอื่นนะครับหรือบางครั้งเวลาเขาทำดีแล้วก็อีกฝ่ายหมดผลประโยชน์หรืออะไรบางทีก็จะมาในรูปแบบของการทวงบุญคุณนะครับหรือไม่ก็ถ้ามีเรื่องความผิดหรืออะไรขึ้นมามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานหรือความรักขึ้นมาเขาก็จะโทษอีกฝ่ายว่าเธอทำให้ฉันอย่างนี้แต่ถ้าเป็นสุภาพบุรุษเขาจะบอกว่าเออไม่เป็นไรผมเองแหละผมเป็นคนในนั้นเองเขาไม่มีอะไรอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าจะรับเอาความผิดชอบทั้งดีและเสียไว้ที่ตัวเองหมดเลยนะครับข้อที่สองครับคือนาร์ซิสต์จะชมให้ตัวเองดูดีนะครับส่วนสุภาพบุรุษนะครับเขาจะทำให้คนอื่นรู้สึกดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต่างกันคือนาร์ซิสต์เนี่ยจะชอบครับฉันหล่อฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ไอ้ด้านที่ดีฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนกตัญญูจะชอบพูดถึงตัวเองบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นกับใครหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็บางครั้งก็ชอบไปกดคนอื่นนะครับทำให้คนอื่นดูด้อยทำให้คนอื่นเสียฟอร์มทำให้คนอื่นสูญเสียความมั่นใจบางทีมาในรูปแบบเหมือนล้อเล่นหยอกเล่นแต่จริงๆแล้วแฝงไปด้วยการกดคนอื่นให้คนอื่นดูด้อยหรือต่ำลงบางทีอาจจะมีการล้อเลียนด้านที่มันไม่สมบูรณ์แบบของเขาหรืออะไรที่มันไม่ดีและดูเหมือนตลกแต่จริงๆก็คือลึกๆต้องการกดคนอื่นนะครับส่วนคนที่เป็นสุภาพบุรุษเนี่ยเขาจะแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงของเขาเขาจะทำให้เกียรติของผู้หญิงสูงขึ้นเขาจะทำให้ผู้หญิงดูดีขึ้นในสายตาคนอื่นนะครับแล้วก็เขาจะไม่ชมอะไรของตัวเองเพราะลึกๆคนที่เป็นสุภาพบุรุษเขารู้อยู่แล้วว่าเขาดีพอเขาไม่จำเป็นต้องบอกอะไรให้ใครเพราะฉะนั้นผลงานของเขาหรือประสบการณ์ของเขาหรือความเก่งของเขามาจากการกระทำเพื่อคนอื่นนะครับนี่คือความแตกต่างที่ค่อนข้างสุดขั้วนะครับข้อที่สามครับนาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะชอบพูดในสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่นนะครับหรือนินทานะครับหรือว่าร้ายโดยเฉพาะเวลาเลิกกันนะครับส่วนสุภาพบุรุษเนี่ยถ้าเลิกกันก็คือเขาก็จะไม่พูดอะไรเลยเขาจะนิ่งเงียบแล้วก็ไม่ไปนินทาว่าร้ายหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะอะไรเพราะว่านาร์ซิสซิสต์เนี่ยไม่ต้องการให้อีกฝ่ายเนี่ยไปพูดถึงตัวเองในแง่ไม่ดีเพราะว่ากลัวว่าจะโดนดักคอว่าไปแฉความลับหรืออะไรก็ตามในการที่อยู่ด้วยกันเพราะนั้นก็จะชิงบอกก่อนว่าเธอไม่ดีอย่างนั้นเธอไม่ดีอย่างนี้นะครับเพราะนั้นก็จะพูดเชิงลบให้กับคนอื่นเป็นการ discredit โดยเฉพาะแฟนเก่าหรืออะไรก็ตามนะครับและหลายครั้งก็จะเป็นการเหมือนให้ร้ายหรืออะไรก็ตามนะครับส่วนสุภาพบุรุษเนี่ยเวลาเลิกกันเนี่ยต่อให้เขาถูกนอกใจต่อให้เขาถูกปฏิบัติไม่ดีอะไรคุณจะไม่ได้ยินคำเหล่านี้จากปากเขาเลยเพราะเขามองว่าเลิกกันแล้วก็แล้วกันไปต่างคนต่างจำเป็นต้องมีชีวิตแต่ถ้าเป็นนาร์ซิสต์นาร์ซิสต์จะทำลายชีวิตคนนั้นไม่ให้คนนั้นไปใช้ชีวิตได้ต่อคือกะว่าเอาตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะครับว่าผู้ชายนะครับที่คุยอยู่เป็นนาร์ซิสซิสต์หรือไม่นะครับนาร์ซิสซิสต์มักจะเกิดกับผู้ชายค่อนข้างบ่อยกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับถ้าเป็นนาร์ซิสซิสต์ถ้าเป็นไปได้ให้ถอยออกมาครับอย่าพยายามไปเปลี่ยนเขาเพราะว่าในบรรดารูปแบบของ ปมด้อยของผู้ชายทั้งหมด นาร์ซีซิสจะเป็นปมที่แก้ยากที่สุดนะครับ การจะแก้ได้ก็ต้องทำให้เกิดการที่แบบว่าชีวิตเขาพังก่อนเขาถึงจะเริ่มแก้นะครับ แล้วก็ถ้าผู้ชายคนไหนรู้ตัวว่าตัวเองเป็นนาร์ซีซิสเนี่ย ถ้าเกิดฟังคลิปนี้แล้วอยากแก้ก็ต้องรีบจัดการครับ เพราะว่านาร์ซีซิสเนี่ยพอวันหนึ่งอ่ะคุณจะไม่เหลือเครดิตอะไรในสังคมเลยนะครับ ส่วนผู้หญิงคนไหนนะครับที่กำลังโดนนาร์ซีซิส gaslight หรืออะไรก็ตาม แล้วยังมีความรู้สึก move on ไม่ได้หรือรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาปฏิบัติมาทำให้สูญเสียความมั่นใจก็สามารถติดต่อเข้ามา coaching ได้ครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปปลดล็อกอะไรเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีมันจะมีเสียงในหัวที่ญาติหรือพ่อเรามาบูลลี่เราแล้วก็นาร์ซีซิสมาจี้จุดตรงนี้เพราะว่าคนพวกนี้เขาจะรู้จุดอ่อนของคนแล้วก็ทำให้โดนควบคุมง่ายเพราะฉะนั้นหลายคนที่โดนนาร์ซีซิสครอบงำเขาว่าเป็นคนที่แบบอ่อนโยนแล้วก็เชื่อฟังผู้ใหญ่อะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายก็จะถูกเขาครอบงำ gaslight แล้วก็ชีวิตไปไหนไม่ได้บางทีรู้ว่าไม่ดีนะแต่เลิกไม่ได้ครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับพิมพ์ พี ซี นะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ